สวัสดีครับคุณลูกค้าทุกท่านครับ กลับมาพบกับเซลล์ตุ๊กกันอีกครั้งนะครับ วันนี้เซลล์ตุ๊กไม่ได้มารีวิวรถแต่อย่างใด แต่วันนี้เซลล์ตุ๊กจะมาแนะนำวิธีการใช้งานอุปกรณ์รถยนต์ นั่นก็คือเจ้านี่ครับ กุญแจแบบ Push Start Smart Entry เนื่องด้วยว่าระบบกุญแจ Push Start Smart Entry เนี่ยสมัยนี้นะครับรถรุ่นใหม่ๆเนี่ยแทบจะใส่มาให้แล้ว ทีนี้เนี่ยก็จะมีลูกค้าบางท่านอาจจะกังวลใจในเรื่องของการใช้งานว่าไอ้เจ้ากุญแจ Push Start Smart Entry เนี่ยมันใช้งานยากหรือเปล่า วุ่นวายไหมดูแลรักษายากหรือเปล่านะครับ ทีนี้ในคลิปนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะมาอธิบายสาธิตวิธีการใช้งานให้ฟัง เพื่อคุณลูกค้าจะได้สบายใจในการใช้งานนะครับผมเอาละไม่ให้เป็นการเสียเวลา เดี๋ยวเราไปชมกันเลยดีกว่าไปเอาละครับ เริ่มด้วยในเรื่องของหน้าตาตัวกุญแจก่อน ตัวกุญแจแบบ Push Start Smart Entry นะครับ มันจะไม่ได้มีดอกกุญแจยื่นออกมาแบบนี้ เพราะว่าในเรื่องของการสตาร์ทรถของเราเนี่ย เขาจะใช้วิธีในเรื่องของจับสัญญาณจากตัวกุญแจรีโมทว่าเจอสัญญาณกุญแจรีโมทหรือเปล่า ถ้าเจอเราก็แค่เหยียบเบรกแล้วก็กดปุ่ม start แค่นั้นรถก็จะทำการติดเครื่องให้แล้ว ทีนี้ในเรื่องของการเข้ารถล็อกรถปลดล็อกรถ ระบบกุญแจแบบ Push Start Smart Entry นะครับ เขาจะมีในเรื่องของอ่าตัวปุ่มที่อยู่บริเวณมือจับประตูอย่างสมมุติ Hilux Revo เนี่ยเขาจะเป็นปุ่มแบบนี้ครับ ในเรื่องของการกดเพื่อล็อกรถและปลดล็อกรถ โดยที่เราเนี่ยไม่ต้องไปยุ่งกับตัวกุญแจตัวนี้เลย เราแค่พกกุญแจตัวนี้นะครับ ใส่ไว้ในกระเป๋ากางเกงหรือกระเป๋าถือกระเป๋าทำงานของเรานะครับ ตอนนี้รถยังไม่ได้ล็อกนะครับ อันนี้กุญแจอยู่ในกระเป๋ากางเกงผม นี่มือผมไม่ได้ถือกุญแจนะครับ มือหนึ่งผมก็ถือกล้องอยู่ ผมกดตรงปุ่มนี้ครับ รถทำการล็อกแล้ว ผมไม่ได้ไปยุ่งกับตัวระบบกุญแจรีโมทเลย ทีนี้ถ้าผมต้องการปลดล็อกรถล่ะ ผมกดตัวปุ่มนี้ซ้ำอีกทีหนึ่งครับ อ่ารถก็ทำการเปิดแล้ว เนื่องด้วยว่าตัวรีโมทเนี่ยเขาจะมีกล่องจับสัญญาณอยู่บริเวณตัวแผงประตูครับ จับสัญญาณระยะห่างเนี่ยไม่เกินอ่าราวๆประมาณหนึ่งช่วงตัว แค่ผมถอยมาตรงเนี้ย ถ้าตรงเนี้ยไม่มีกุญแจเนี่ย ก็จะหาสัญญาณไม่เจอแล้ว เดี๋ยวผมยกตัวอย่างให้ครับ อันนี้เดี๋ยวผมล็อกรถก่อน อ่านี่ผมล็อกรถนะ แล้วก็กุญแจรีโมท ผมจะเอามาวางไว้ท้ายรถ เดี๋ยวเรามาดูกันว่ารถเนี่ยมันจะปลดล็อกรถได้หรือเปล่า เนี่ยครับ ผมกดล็อกเนี่ย ปลดล็อกไม่ได้ เห็นไหมครับ มันปลดล็อกไม่ได้ เนื่องจากว่า กุญแจรีโมทเนี่ย มันหา สัญญาณไม่เจอนะครับ ไอตัวไอตัวแถบรับสัญญาณที่อยู่บริเวณประตูเนี่ยครับ มันหาสัญญาณกุญแจรีโมทไม่เจอ รถมันก็เลยไม่ยอมปลดล็อกรถให้ ทีนี้ถ้าผมเอากุญแจมาล่ะ อ่ะเนี่ยผมถือกุญแจไว้แล้วนะครับ อ่ะเนี่ยครับ ปลดล็อกได้เลย ทีนี้ ลักษณะตัวมือจับเนี่ยรถแต่ละรุ่นก็ไม่เหมือนกันอีก อย่างเช่นอ่า Corolla Cross เขาจะเป็นแถบ ขีดสองขีดสามขีดแล้วแต่รุ่น ตัวนั้นน่ะเขาจะให้ลูกค้าเนี่ยสัมผัสตรงบริเวณขีดตรงนั้นเพื่อทำการล็อกรถ และปลดล็อกรถโดยการเอามือคล้องจับเข้าไปในประตูเพื่อทำการปลดล็อกรถ ซึ่งรถแต่ละรุ่นไม่เหมือนกัน ลูกค้าอาจจะต้องอ่าศึกษาข้อมูลนิดนึง ทีนี้ ในเรื่องของอ่า ลูกค้าถามมาว่าถ้ากุญแจ รีโมทหมดล่ะ นะครับ จะทำยังไงนะครับ ถ้ากุญแจรีโมทหมดนะครับ มันจะมีตัว สลักอยู่ตรงนี้ครับ เนี่ยครับ ถ้าผมดึงสลักข้างหลัง ตรงนี้นะครับ มันจะมีสลักอยู่ บริเวณนี้ครับ แล้วมันจะดึงกุญแจตัวนี้ออกมา กุญแจตัวนี้นะครับทำหน้าที่ในการไข เข้า ประตู แล้วทีนี้หลังจากที่เราปลดล็อกรถแล้วเข้าไปในตัวรถ หลังจากเราเข้ามาในรถแล้ว ในกรณีที่ แบตรีโมทหมด เราจะใช้วิธีการ เอากุญแจเนี่ย ไปทาบ กับตัว Push Start ทาบอย่างนี้เลยนะครับ แล้วเหยียบเบรก แล้วกด Start เพื่อทำการติดเครื่องยนต์ทำไมแบตเตอรี่รีโมทเนี่ยตัวเนี้ยมันหมดแล้วทำไมรถมันยังสตาร์ทได้ เนื่องจากว่าหลักการทำงานนะครับ ตัว แบตเตอรี่ที่อยู่ใน รีโมทรถยนต์เนี่ย ทำหน้าที่กระจายความแรงของสัญญาณ เพื่อให้ ความแรงของสัญญาณเนี่ยไปถึงในเรื่องของกล่องรับสัญญาณที่อยู่บริเวณ ตรงปุ่ม Push Start รถก็สามารถติดเครื่องได้ ในเรื่องของ ถ้าเกิดว่า เราสตาร์ทรถแล้วเนี่ย แล้วเราขับรถออกมาเราดันลืมกุญแจเนี่ยไว้ที่บ้านหรือที่ทำงาน ไม่ได้ติดรถมาด้วยเนี่ยแต่รถติดเครื่องแล้วนะครับ รถจะยังขับต่อได้ไหมคำตอบก็คือขับได้นะครับ แต่ว่า รถเนี่ยมันจะมีในเรื่องของการแจ้งเตือนร้องหากุญแจ ว่า ตัวรถเนี่ย ไม่เจอสัญญาณกุญแจ แต่ว่ารถยังขับได้อยู่ สาเหตุว่าทำไม รถมันยังขับได้อยู่ทำไมรถไม่ดับเครื่องเลยล่ะ ถ้าไม่เจอกุญแจ เนื่องจากว่าลองนึกดูครับ ถ้าเกิดว่าเราขับรถอยู่เนี่ย แล้วมันไม่เจอสัญญาณกุญแจ แล้วอยู่ๆรถมันดับเลยเนี่ย เกิดเราขับรถอยู่เนี่ย แล้วอยู่ดีรถดับ ความเสียหายหรือความเสี่ยงที่จะเกิดอุบัติเหตุ ย่อมมีสูงครับ เพราะฉะนั้นรถมันยังขับได้ แต่ว่าหลังจากนั้นนะครับ ถ้าเราทำการดับเครื่องยนต์ เราจะติดเครื่องยนต์อีกครั้งไม่ได้แล้ว เพราะว่าตัวรถหาสัญญาณกุญแจไม่เจอ เอาละครับ นี่คือตัวอย่างเวลารถไม่เจอสัญญาณกุญแจ คือผมลองเอากุญแจไปไว้กระบะท้าย ลองดูซิว่าถ้ากุญแจไม่ได้อยู่บริเวณในห้องโดยสาร สมมุติว่าเราลืมกุญแจไว้ที่บ้านหรือที่ทำงาน รถจะยังขับต่อได้หรือไม่ อ่ะ เดี๋ยวผมลองให้ดูเลย เนี่ยครับ รถยังขับต่อได้ แต่ว่ามีเสียงเตือนครับ แล้วก็หน้าจอจะมีในเรื่องของเตือนว่ารถไม่เจอสัญญาณกุญแจ นี่ ลองกันให้ดูสดๆเลยครับ รถยังขับได้อยู่ แต่ก็จะมีสัญญาณเตือนเป็นระยะระยะนะครับว่ารถไม่เจอกุญแจ อ่า เราจะได้รู้ว่า เอ้ย เราลืมกุญแจหรือเปล่า ให้สังเกตตรงบริเวณหน้าจอ ถ้าตัวรถไม่เจอสัญญาณกุญแจเนี่ย มันจะขึ้นเตือนมาแบบนี้เลยครับ ว่าไม่พบสัญญาณกุญแจ อ่า เดี๋ยวผมลงไปเอากุญแจก่อน นี่กุญแจผมไว้นี่เลย หลังรถ อ่ะ พอผมเอากุญแจขึ้นรถมา สัญญาณเตือนหายไปแล้วครับ นี่ ง่ายๆครับ การใช้งานของกุญแจใช้งานง่ายๆนะครับ ทำความเข้าใจง่ายๆ แค่เรารู้หลักการใช้งานที่ถูกต้อง ต้องบอกได้เลยว่าเทคโนโลยีสมัยนี้ครับ อำนวยความสะดวกเราค่อนข้างเยอะ บางทีเราก็อาจจะหลงลืมไปบ้าง ยังไงก็ดูในเรื่องของอ่ากุญแจตรวจสอบให้ดี ตั้งสติก่อนสตาร์ท เราจะได้มีความสุขในการใช้รถ หลังจากที่เราได้ไปศึกษาวิธีการใช้งานระบบกุญแจแบบ Push Start Smart Entry เนี่ย ไม่ยุ่งยากเลยใช่ไหมครับ ต้องบอกได้เลยว่าเทคโนโลยีใหม่ๆสมัยเนี้ยลูกค้าบางท่านอาจจะกังวลว่ามันจะใช้งานยากหรือเปล่า ยุ่งยากไหมนะครับ มันไม่ยุ่งยากอย่างที่คิดเลยครับ ถ้าเกิดว่าเราได้ศึกษาวิธีการใช้งานอย่างถูกต้องนะครับ มันจะทำให้เราเนี่ยใช้งานรถยนต์ของเราเนี่ยได้อย่างมีความสุข เอาละตอนนี้เราก็มาถึงช่วงท้ายคลิปกันแล้ว ยังไงถ้าเกิดว่าคุณลูกค้านะครับ มีความสงสัยในเรื่องของการใช้งานรถยนต์ Toyota อยากจะให้ผมทำคลิปสาธิตวิธีการใช้งานตรงจุดไหน ก็ลองแนะนำมาได้นะครับ ถ้าเกิดว่าผมทำคลิปให้ได้ เดี๋ยวผมจะทำคลิปมาให้คุณลูกค้าได้ดูกัน ยังไงวันนี้เซลล์ตุ๊กต้องขอตัวลาไปก่อน ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่องของเซลล์ตุ๊กด้วยนะครับ ยังไงวันนี้เซลล์ตุ๊กต้องขอตัวลาไปก่อน ขอบคุณสำหรับการติดตามและรับชม แล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไปครับ สวัสดีครับ